What are you gonna do?
ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ดูยอดภูเขาตรงนี้ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ แสงเลยสะท้อนกับภูเขา จะกลายเป็นสีทองนะคะ สวยไหมคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า วันนี้เป็นวันที่ 3 นะคะ ที่เรามา กางเต็นท์ที่ Spray Lakes ค่ะ หลังจากตื่นแล้วมาดามติ้งก็จะทานอาหารเช้า เราก็จะออกเดินทางไปเที่ยวต่อนะคะ วันนี้จะไปที่จอห์นสตันแคนยอนนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศ ในฤดูร้อนที่หิมะได้ละลายไปแล้วนะคะ เมื่อก่อนคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ มาดามติ้งพาไปชม ในช่วงฤดูหนาวที่หิมะยังไม่ละลายนะคะ วันนี้จะพาไปดูหิมะละลายแล้ว แล้วก็จะกลายเป็นน้ำตกนะคะ ฮันเตอร์ก็นอนสบาย โกนสุดๆเลยค่ะ อุณหภูมิตอนกลางคืนก็อยู่ประมาณ 1-2 องศานะคะ อากาศยังเย็นอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าอยู่บนยอดดอยหรือว่ายอดภูเขานี้หนาวนะคะ เป็นฮีเตอร์เคลื่อนที่แบบนี้ค่ะ ใช้แก๊สนะคะ
ต้องเปิดไฟ
<laughs> คุณสามีว่าต้องเปิดเผยลม ต้องเปิดช่องออกอย่างนี้ค่ะ
ไม่งั้นตายทั้งคู่
<laughs> เพราะว่าสูดเอาก๊าซเข้าไปใช่ไหม ก็ต้อง เปิดหน้าต่างออกเป็นช่องให้ อากาศภายในระบายออก อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ คุณผู้ชม พี่ๆเพื่อนๆ ตื่นนอนกันแล้วค่ะ ตอนนี้8 โมงเช้านะคะ มาอุ่นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวเหลือเมื่อวานตอนเย็น ก็จะอุ่นไว้กินตอนเที่ยงนะคะ เราจะออกเดินทางไป ที่จอห์นสตันแคนยอนต่อนะคะ คุณผู้ชมก็ติดตามรับชมกับมาดามติ้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดื่มกาแฟแล้วก็อุ่นข้าวเหนียวทำอาหาร ไว้กินตอนเที่ยงนะคะ เพราะว่าเราเดินป่านะคะ จะไม่มี เวลาออกมานั่งทาน อาหารที่ร้านนะคะ เมื่อคืนนี้มีเพื่อนบ้าน ทยอยเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ช่วง5 ทุ่ม6 ทุ่มก็ยังมี เพื่อนบ้านทยอยเข้ามากันอยู่ค่ะ ก็มีหลายเต็นท์นะคะ มานอนใกล้ๆกัน เอ้ย เสือกมัดขาหันเตอะ เออ มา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 เดี๋ยวขาหัก เนี่ย ค่ะ เห็นไหมคะ สองสามีภรรยาเขาจะไปเดิน ไปปีนเขาค่ะ ดูอุปกรณ์ที่เขาถือไป เขาจะไปปีนเขากันนะคะ ก็ยังเหลือบ้านนี้ ยังไม่ไป ยังนอนไม่ตื่นกัน อันนี้คือ ป้ายคำเตือนนะคะ ให้ระวังหมี เขตอุทยานแห่งชาติที่นี่นะคะ มีหมี เวลาเรามาพัก เราต้องระวังนะคะ อาหารของเราที่นำมา เขาจะมีล็อกเกอร์ให้เราเก็บค่ะ มีล็อกเกอร์ให้เราเก็บ หรือไม่ก็เก็บไว้ในรถเรานะคะ พวกอาหารสด อาหารคาวต่างๆนะคะ เพราะว่ากลิ่นคาวจะนำพาให้หมีออกมา เราจะทำอันตรายให้แก่เรานะคะ Coffee ยามเช้าค่ะ อาหารยามเช้าเยอะมากเลยค่ะ มาดามติ้งเตรียมมาเพียบเลย ดูมีไข่ต้มอีก
Hey, morning.
Good morning.
How's it going today?
Johnston Canyon.
Oh,
In Banff. You ever go?
you going to Johnson? Yeah, we've been there.
Yeah. You
We've been there.
go yet?
Yeah, we've been there. Yes, yes,
Oh, same.
yes, yes,
Yeah.
yes.
After done breakfast, we leaving.
Yeah, we're probably going somewhere as well.
Yeah. Yeah. How many nights you stay here?
No, just today. Yeah, we spent just one night.
Oh, okay. Oh, okay.
Yeah. Oh, what about you?
Yeah. I going home today.
Yeah, you as well.
Yeah.
Yeah. Paddleboard.
Oh, you have boat?
Yeah, paddleboard. Yeah, and then I'm my paddle on the lake. Just waiting to
Oh, this lake?
Yeah,
Oh,
Spray Lake?
don't let the door of your car open or mosquitoes are going to the car and going to bite you every.
<laughs> A lot. Yeah, a lot mosquito. You have spray?
yeah.
<laughs> Where you from?
Brazil.
We're from Brazil.
Oh. I mean in Canada.
Where's your soccer?
Oh, here in Canada, Calgary. We live in Calgary.
Oh, you from Calgary, same.
Yeah, we live in,
<laughs> I from Calgary too.
yeah.
Yeah.
Our car.
Hmm?
Oh no, she said that our tent is big.
Oh, very big. <laughs> Big family.
Yeah.
<laughs> พูดกับเพื่อนบ้านค่ะ มาจากบราซิล มาดามติ้งก็ย่างฮอทดอกกินตอนเช้านะคะ
Tem uns nuts também? Tem nuts aqui, ó.
So what are you gonna do?
บาร์บีคิวฮอทดอก You want some?
Okay. No, we're good.
<laughs> Yeah.
Yeah.
That's why not yet.
Yeah. Hey,
Hey,
how's it going?
good. How you sleep?
Good. It was good.
What were you doing in the cat in the
Good. Sleep.
ซอสเสร็จเราสุกแล้วค่ะ
Oh, what's your plan today?
What?
Oh, I might go battle on the lake.
Yeah.
But then after that, the yes.
Okay, it was 1986 and 1985. Yeah.
Oh man. Yeah, we got here 2019, so it's been 3 years now.
Yeah.
มาดามติ้งก็จะออกเดินทางไปจอห์นสตันนะคะ แดดส่องตาค่ะคุณผู้ชม หน้าไม่ได้ล้างนะคะ พูดอีกกี่หนละคะ กี่รอบละ ดูเพื่อนบ้านด้านหลังเขาก็ enjoy breakfast เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชม ติดตามชมคลิปต่อไปกันนะคะ